เมื่อวานที่ผ่านมาทีมฮอกกี้หนุ่มไทยก็ทำได้เพียงแค่อันดับที่สี่ครับหลังจากที่พลาดท่าแพ้เจ้าภาพเมียนมาไปสองประตูต่อศูนย์ครับสุดท้ายก็พลาดโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองแดงปิดท้ายกับทีมฮอกกี้ไทยครับ การแข่งขันฮอกกี้ทีมชายรอบชิงเหรียญทองแดงที่เตียนพิวฮอกกี้ฟิลด์เมื่อวานที่ผ่านมาทีมฮอกกี้หนุ่มไทยสวมเสื้อสีขาวกางเกงสีน้ำเงินลงสนามพบกับเมียนมาเจ้าภาพซึ่งในรอบแรกที่เจอกันไทยเป็นฝ่ายชนะมาสามประตูต่อสอง เกมครึ่งแรกเมียนมาได้ประตูออกนำก่อนในนาทีที่สิบเก้าจากอังทินจากนั้นไทยมาพลาดได้ประตูตีเสมอเมื่อได้ลูกที่จุดโทษแต่สุรศักดิ์ทำเหมือนคุณยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูอย่างน่าเสียดายทำให้จบครึ่งแรกเมียนมานำไทยอยู่หนึ่งต่อศูนย์ เกมครึ่งหลังเมียนมาอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วและมาได้ประตูหนีห่างเป็นสองต่อศูนย์จากอังทินคนเดิมในนาทีที่สี่สิบเก้า ขณะที่เวลาที่เหลือไทยพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่แต่ก็ไม่สามารถผ่านเกมรับของเจ้าภาพเข้าไปทำประตูได้ส่งผลให้จบเกมไทยแพ้เมียนมาไปสองประตูต่อศูนย์ทำได้เพียงแค่อันดับที่สี่ปิดท้ายการแข่งขันฮอกกี้ของทีมชาติไทยในศึกซีเกมครั้งที่ยี่สิบเจ็ด โดยหลังจบการแข่งขันนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นายกสมาคมฮอกกี้แห่งประเทศไทยก็ยอมรับว่าลูกทีมเล่นไม่ได้ตามฟอร์มที่วางไว้ซึ่งอย่างไรก็ดีหลังจากนี้จะวางแผนเก็บตัวระยะยาวเพื่อลุยศึกเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้และการแข่งขันซีเกมที่จะจัดขึ้นครั้งต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์
เอ่อจากที่เขาเล่นเนี่ยนะฮะเล่นเล่นเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เขาพยายามเต็มที่อย่างที่ผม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 ได้เคยเรียนไปแล้วว่า ถ้าเราหนีเจ้าภาพไม่ได้เนี่ยนะเวลาเล่นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ รอบแรกเราชนะเข้ามา สามสอง นะฮะวันนี้เนี่ยลูกโทษยังยิงไม่ได้เลยนะครับ งั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราต้องทำใจอะนะครับแล้ววันนี้เมื่อเราแพ้เขาอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับอะว่าเราก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาต่อนะครับ วันนี้สู้เขายังไม่ได้หรือว่ามันยังไม่ชัดเจนนะฮะโอกาสหน้าก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับมันมันไม่ได้มีอะไรที่ที่จะเสียหายหรอกนะฮะ เอ่อเด็กเรามีผู้ชายเนี่ย มีประชากรมากกว่าผู้หญิงเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเนี่ยชุดเอเชียนเกมก็ต้องมาดูกันให้ดีนะฮะแล้วก็คงจะเปิดคัดตัวนะฮะก็จะเปิด option ให้กับเด็กชุดนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆ เราคิดว่าเราถ้าเราเตรียมเนี่ยเราควรจะเตรียมไปถึงซีเกมหน้าฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อคนที่ที่อายุมากแล้วเป็นรุ่นอาวุโสเนี่ยนะครับก็คงต้อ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 งปรับถอยนะฮะแล้วก็เอารุ่นใหม่ๆขึ้นมาทดแทนและพยายามสร้างให้ให้มันทันในปีครึ่งนะครับที่จะไปเจอกันที่สิงคโปร์นะครับ
ขณะที่สถาพรปากขุนทศนักฮอกกี้ไทยที่ได้รับอุบัติเหตุขณะการแข่งขันจนต้องเย็บสามเข็มที่แก้มขวาก็ยอมรับว่าผิดหวังในเกมนี้แต่ก็เชื่อว่าทีมยังมีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้ในอนาคต เป็นไงพี่วันนี้ไปโดนอะไรมา
ก็โดนไม้นิดหน่อยครับ
โดน
แบบ
ไม้นิดหน่อย
โดนแบบจังหวะแบบเขา ผมจะถึงบอลแล้วเขาก็วิ่งมาพอดีแล้วแบบเขาถือไม้ตั้งมาพอดีก็เลยโดน
มีเย็บไปกี่เข็ม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันสามครับสามเข็ม
เจ็บไหมครับวันนี้
ก็นิดหน่อยก็เป็นธรรมดาถ้าแบบเล่นเกมหนักๆก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เจ็บแผลก็เจ็บใจวันนี้
เจ็บใจ <laughs> นี่ก็แบบ ก็ซ้อมมาเยอะนะครับแบบก็ก็คิดว่าน่าจะได้ แต่ก็ไม่เป็นไรกับแบบมันย้อนเวลาไม่ได้แล้วแต่ว่าเราทำข้างหน้าให้มันดีกว่าเดิมได้
รอบแรกชนะมา สามสอง วันนี้แพ้มา สองศูนย์เกิดอะไรขึ้น
คือแบบ เราแบบใจร้อนกันแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าไงแบบ ใจร้อนกันแบบเราเล่นเรายังเล่นแบบไม่ดีพอเราไปซ้อมที่เกาหลีเราผมคิดว่าเราเล่นได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลย
เราได้บทเรียนอะไรกลับไป
มีโอกาสจะไปได้ไกลครับเพราะว่าแบบแบบบางคนยังอายุอายุน้อยเหมือนผมยังเพิ่งสิบแปดเองก็แบบก็มีโอกาสเล่นได้เรื่อยๆครับ ก็แบบถึง คราวนี้ไม่ได้ผมคิดว่าคราวหน้าต้องได้แบบ แบบเราต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผมอยากให้แบบอย่าคิดว่าแบบแค่นี้มันจะจบมันมันไม่จบมันต้องมันต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่านี่คือกีฬาสุดท้ายครับที่แข่งขันกันในเมืองย่างกุ้งก็ต้องบอกว่าผลงานปิดท้ายครับทีมฮอกกี้ไทยได้เหรียญเงินมาจากทีมหญิงส่วนทีมชายก็จบเพียงแค่อันดับที่สี่ครับและนี่ก็คือผลการแข่งขันสุดท้ายครับที่เกิดขึ้นที่เมืองย่างกุ้งแต่ว่าตอนนี้ครับเราจะพาไปดูภาพรวมของการแข่งขันซึ่งที่เมืองย่างกุ้งนี้มีแข่งขันทั้งหมดหกชนิดกีฬาครับไปดูกันว่านักกีฬาไทยที่แข่งขันกันในเมืองย่างกุ้งทำผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ภาพรวมของการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมืองย่างกุ้งโดยอดีตเมืองหลวงเก่าของเมียนมามีนักกีฬาไทยมาลงแข่งขันชิงชัยทั้งหมด หก ชนิดกีฬาประกอบไปด้วยมวยปล้ำเพาะกายยิงปืนโยนน้ำหนักฮอกกี้และฟุตบอลชายรอบแรก ไปเริ่มต้นกันที่ผลงานของฟุตบอลชายกีฬาที่เป็นความหวังสูงสุดของแฟนกีฬาชาวไทยกับภารกิจการทวงคืนบัลลังก์แชมป์ซีเกมสมัยที่ สิบสี่ โดยทีมช้างศึกไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทีมของซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองก็การันตีการเป็นแชมป์กลุ่ม บี จากผลงานชนะ สอง เสมอ สอง ยิงได้ แปด ประตูและเสีย สาม ประตูก็บรรลุเป้าหมายการไม่ตกรอบแรกที่เคยเป็นฝันร้ายของทีมฟุตบอลชายซีเกมที่ตามมาหลอกหลอนถึง สี่ ปีเต็มได้สำเร็จ ต่อกันที่มวยปล้ำที่เป็นชนิดกีฬาที่ประเดิมเหรียญทองแรกให้กับทีมนักกีฬาไทยในเมืองนี้โดยเจ้าเล็กฤทธิศักดิ์ประวานคว้าเหรียญทองในประเภทเกโกโรมัน หกสิบ กิโลกรัมชายแต่หลังจากนั้นทีมมวยปล้ำก็ไม่สามารถทะยานขึ้นคว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยได้เลยโดยสรุปผลงานทีมมวยปล้ำไทยคว้าหนึ่งเหรียญทอง เจ็ดเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดง ไปต่อกันที่ทีมเพาะกายไทยที่แข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall โดยทีมชาติไทยส่งแข่งขันทั้งหมด ห้า รุ่น คว้ามาได้ สาม เหรียญ โดยได้ หนึ่ง เหรียญทองจากจิรพันธ์โป่งคำ แชมป์โลก สอง สมัย ขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็คว้ามาอีก หนึ่ง เหรียญเงินและ หนึ่ง เหรียญทองแดง บรรลุเป้าหมายของสมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทย ที่หมายมั่นปั้นมือคว้า หนึ่ง เหรียญทอง ส่วนที่เหลือก็กลายเป็นกำไรที่ได้มา ไปต่อกันที่ผลงานของนักแม่นปืน ที่แข่งขันกันที่น็อตดากองชูตติ้งเรนจ์ถือว่าทำผลงานได้เกินคาด คว้ามา สอง เหรียญทอง จากปืนยาวท่านอนทีมชายและทีมหญิง นอกจากนี้ยังได้อีก สอง เหรียญเงิน จากปืนยาวบุคคลชายและหญิง ขณะที่อีก สอง เหรียญทองแดงได้จากปืนสั้น ซึ่งทีมชุดนี้นักกีฬาส่วนใหญ่มีอายุเฉลี่ยที่ ยี่สิบ ต้นๆ ทำให้อนาคตถือว่าสดใสเหลือเกินที่จะทำผลงานได้ดีมากกว่านี้ ต่อกันที่ชนิดกีฬาที่ทำทะลุเป้ากระจุยแล้วก็ทำลายสถิติกันกระจาย ก็คือทีมยกน้ำหนักไทยที่แข่งขันกันที่เทียนพิวสเตเดียม โดยก่อนหน้านี้สมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยตั้งเป้าไว้ที่ สี่ เหรียญทอง แต่เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นก็กลับกวาดไปถึง หก เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง พร้อมทำลายสถิติในการแข่งขันอีกหลายรุ่น ซึ่งนักกีฬาชุดนี้ถือว่าได้แจ้งเกิดหลายราย เนื่องจาก ห้า จาก เก้า คนที่ส่งแข่งขัน ถือเป็นนักกีฬาหน้าใหม่ที่มาประเดิมซีเกมครั้งนี้ โดยพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย นายกสมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทย ก็ได้ประกาศแล้วว่านักกีฬาชุดนี้มีความหวังในการลุยโอลิมปิกที่บราซิลอย่างแน่นอน ปิดท้ายกันที่การแข่งขันฮอกกี้ ซึ่งเป็นชนิดกีฬาสุดท้ายที่แข่งขันกันที่เมืองย่างกุ้ง และแม้จะไม่ถึงขั้นหยิบเหรียญทอง แต่ทีมหญิงก็สามารถคว้าเหรียญเงินมาเป็นสมัยที่สาม หลังจากที่แพ้ให้กับแชมป์ตลอดกาลอย่างมาเลเซีย ขณะที่ทีมชายจบในอันดับที่สี่ และก็แพ้ให้กับเมียนมาเจ้าภาพ นี่ก็ถือเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับทีมนักตีคลีชายไทย ที่จะต้องเร่งทำผลงานให้กลับมาอยู่จุดเดิมให้ได้อีกครั้ง โดยการแข่งขันครั้งนี้ก็ทำให้ทีมฮอกกี้ไทยมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้มีเพียงชาติเดียวสำหรับทีมหญิงที่จะต้องเร่งพัฒนาฝีมือเพื่อลดช่องว่างความห่างชั้นกับเจ้าซีเกมอย่างมาเลเซีย ขณะที่ทีมชายก็มีทั้งมาเลเซียที่เป็นกระดูกชิ้นโตให้เราทำลาย ขณะที่สิงคโปร์หรือเมียนมาก็เป็นชาติที่ประมาทไม่ได้เช่นกัน ทิ้งท้ายกันที่ภาพรวมการเป็นเจ้าภาพซีเกมของเมียนมาในฝั่งของเมืองย่างกุ้ง โดยภาพรวมของสนามที่ใช้แข่งขันทั้ง หก สนาม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ซึ่งสนามส่วนใหญ่แล้วเป็นสนามที่เจ้าภาพมีไว้อยู่ก่อนหน้านี้ และเพียงทำการปรับปรุงเพื่อรองรับการแข่งขัน ขณะที่ระบบการจัดการแม้จะมีการตรวจตราสิ่งของก่อนเข้าสนามเพื่อความปลอดภัย แต่ก็เหมือนจะไม่ได้เอาจริงเอาจังมากเท่าใดนัก ขณะที่จำนวนผู้ชมในสนาม ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักเรียนที่ทางเจ้าภาพเกณฑ์เข้ามาร่วมชมเกม ขณะที่ประชาชนทั่วไปก็ถือว่ามีเข้าร่วมชมบ้าง แต่ยังคงไม่คึกคักเท่าที่ควร ซึ่งอย่างไรก็ตาม สี่สิบสี่ ปีที่เมียนมาไม่เคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬานานาชาติใดๆเลย ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้าสู่ประเทศ และให้ประชาชนได้เปิดรับกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาชาติให้ก้าวหน้าทัดเทียมกับประเทศอื่นต่อไป